ในครั้งนี้นะครับ24andlifeนะครับก็มาอยู่กับรถอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่เป็นเจ้าตลาดเลยนะครับที่เรียกว่า Isuzu MU-X ครับซึ่งเป็นตัว 1.9 นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับพี่ผมคนหนึ่งครับที่ชอบรถมากเลยเราจะมาค่อยๆย่อยกันว่ารถคันนี้จุดเด่นคืออะไรก่อนอื่นเลยครับนี้เรามาดูกันที่เรื่องเครื่องยนต์ก่อนเนาะกับเกียร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตัว 1.9 ก็จะเป็นตัว 150 แรงม้านะครับ
อือหือ
ถ้าพูดถึง PPV ในบ้านเราเนี่ย ก็คิดว่ากำลัง 150 แรงม้าเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน
อ่าครับผม
นะครับก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับง่าย
ครับ
นะครับ ไปเข้าเมืองการจอดง่ายวงเลี้ยวแคบยูเทิร์นสะดวก
อ่า
เป็นรถที่ดีไซน์มาสำหรับคนผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับได้ เมื่อเป็นพวงมาลัยเนี่ย เราสามารถดึงเข้าดึงออกยกขึ้นเอาลงได้
อืมอืม
ซึ่งมันจะเหมาะกับสรีระได้คนทุกรูปแบบเลย
อืม ที่เราเรียกว่าพวงมาลัยปรับได้4ทิศทาง
ใช่ครับ
ครับผมถัดมาครับแล้วเกียร์ล่ะครับตัวนี้เป็นเกียร์ torque converter เนาะใช่ไหมครับกี่
ใช่ครับ
speed ครับ
ตัวนี้เป็น 6 speed ครับ
ครับผม
แล้วก็มี Paddle Shift เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่เพิ่มมาให้ด้วย เราสามารถปรับที่พวงมาลัยได้นะครับ
อืม
ขับเป็นโหมดเหมือนเกียร์ธรรมดาได้ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผลักทางขวามือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย
ครับ ครับผม อ๋อเป็น manual mode ถ้าเราเรียกรถเป็นรถ PPV อเนกประสงค์ขนาด7ที่นั่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านี้เราว่าเราไม่ต้องห่วงเลยว่าการที่เราจะบรรทุกคนหรือการที่เราจะขนของรถคันนี้สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้สบายเลยถัดมาครับเรามาคุยกันภายในรถดีกว่านี่คำถามของผมเยอะมากนะกับเรื่องเรือนไมล์เนี่ยว่าเขาตั้งค่ากันยังไงเขาตั้งค่ากันไม่เป็นผม
ครับ ครับ การตั้งค่าเนี่ยตั้งที่พวงมาลัยนะครับเนี่ยครับ
ครับผม
ปุ่มซ้ายปุ่มขวาตรงกลางคือการตกลง
ครับผม
นะครับ อยากจะตั้งอะไรเขาก็เข้าไป
ครับ
ตั้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ฟันเฟืองเป็นรูปการตั้งค่านะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่โหมดประหยัดน้ำมันนะครับการดูสมรรถนะเครื่องยนต์ต่างๆ
ครับ อืม
ก็เข้ามาดูในนี้นะครับ
แล้วตรงนี้ถามว่าหน้าจอตัวนี้ sync กับหน้าจอตัวใหญ่ตัวกลางไหมครับ
ซิงครับ ถ้ามีการเปิดโหมดอะไรอยู่ก็จะขึ้นที่หน้าจอ
อย่างเรามีเพลงเราต่อ Apple CarPlay Android Auto มีชื่อขึ้น
ไม่ต้องเหลือบตาไปมองที่จอครับ มองที่หน้าปัดเราก็รู้แล้ว
อ๋อโอเค
ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
โอเคอันนี้คือในตัวหน้าจอกลางเรือนไมล์ใช่ไหมครับถัดมาครับพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยเห็นปุ่มเยอะมากเป็น
ใช่ครับ
multifunction ที่ปุ่มเพียบเลยทางฝั่งขวานี่มีอะไรบ้างครับ
ครับ <laughs> ตัวเนี้ย 1.9 เนี่ยพิเศษเลยสามารถขับตามคันหน้าได้
ที่เป็น Adaptive Cruise Control
ถูกต้องครับนะครับ
อ่า
ก็ตามคันหน้าจนกว่าคันหน้าจะหยุดเราก็หยุดตาม
ครับผม
เพราะฉะนั้นโหมดนี้ไม่มีการชนแน่นอน
ครับผม อันนี้ถ้ารถคันหน้าเราตามไปแล้วเนี่ยเขาเบรกเลียดขึ้นมาแล้วเราเบรกไหมเบรกครับแต่อย่างนี้เราก็บอกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วย
เบรกครับ ถูกต้องครับ
พื้นเป็นฝุ่นไหมพื้นเปียกน้ำไหมแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ปกติเลยผมมั่นใจเลยว่าเบรกแน่นอนชัวร์นะครับถัดมาครับมีการแบ่งระยะเนาะ
ครับ ใช่ครับก็สามารถตั้งตามคันหน้าได้ให้ระยะมาตรฐานใกล้หรือไกลนะครับที่ปุ่มนี้
ใช่ไหมครับ ครับผม แล้วถัดมาครับทางด้านซ้ายมือล่ะครับ
ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเรื่องของมัลติมีเดียที่การเชื่อมต่อกับวิทยุนะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ เปลี่ยนโหมดการฟังเพลงเร่งเบาทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย
อือฮึ
การสั่งงานด้วยเสียงเหมือนคล้ายๆ iPhone ที่ใช้โหมด Siri นะครับ ก็จะอยู่อันนี้ที่จะลิงก์กับทางวิทยุ
ครับผม อ่า โอเค
นะครับ
แล้วถัดมานี้เลยตัวจอใหม่ตอนนี้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับผม
ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้งาน Apple CarPlay Android Auto การสะท้อนหน้าจอต่างๆ
ครับผม
ก็อันนี้รองรับหมดแล้วนะครับ
นี่คือ Android Auto เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ Bluetooth Wi-Fi มีวิทยุมี USB นะครับ
ต่อ Bluetooth AirPods ครับผม
ก็เสียบลิงก์ทางด้านนี้ได้ หรือใช้แบบการไร้สาย
โอเคเดี๋ยวขอลองตรวจดูนะครับ
นะครับ
มีอะไรบ้างโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto Mirror Link คือ
Mirror Link การสะท้อนหน้าจอของตัว Android ส่วน Miracast ก็คือการสะท้อนหน้าจอของตัว iPhone
โอ้แยกกันเลย
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ โอเคเอ้ยเจ๋งอะเก๋ดี อันนี้ผมว่ามันเก๋ดี เพราะปกติเราจะโดนรวมอยู่ที่เดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอเค ถัดมาครับพี่อธิบายเรื่องการตั้งค่าพวกนี้ผมหน่อย
โอเค ก็จะมีเรื่องของหลักๆก็เลยก็คือที่ใช้ประจำก็คือบลูทูธ
ครับผม
นะครับ ก็มีการเปิดปิด อันนี้ต้องการเพิ่มอุปกรณ์อะไรก็เพิ่มเข้าไป
ครับ
นะครับเขาก็จะจำไว้เวลาเข้ามาครั้งหลังเนี่ย อุปกรณ์ที่เคยเชื่อมแล้วเนี่ย พอเปิดบลูทูธเข้ามาเขาจะเจอกันเอง connect กันเองเลยไม่ต้องมานั่งเชื่อมทุกครั้ง
อืม อือหือ
นะครับเชื่อมแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
อ่าฮะโอเค
นะครับตัว Wi-Fi นะครับ
อืม
Miracast ต้องการสะท้อนหน้าจอก็เปิดอันนี้
นี่ผมถามก่อน ถ้าเป็นตัว Wi-Fi ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียบสายก็ได้ถูกไหม
ถ้าเป็น Android ต้องเสียบสาย
แต่ถ้าเป็น Apple
Apple ไร้สายได้เลย
โอเค
ครับ
ครับผม เพราะมีคำถามแน่ๆ เพราะว่ามีตัวนี้ครับผม
ใช่
โอเค ถัดมาครับ
ครับ ก็นึกอะไรไม่ออกกดรูปบ้าน
อ๋อ
นะครับ เข้าโหมดหน้าจอ แบ่งหน้าจอเป็น2จอก็ได้นะครับ โอเค จอแรกเราฟังเพลงอีกจอหนึ่งอาจจะเปิดเป็นตัว Google Map ดูเส้นทางไปด้วยฟังเพลงไปได้โอเค
แปลกนะ ผมไม่ค่อยเจอหน้าจอรถที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้าจอที่เป็นคีย์ลัดเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะครับ ที่เราสัมผัสอยากจะเล่นอะไรเขานะครับ
อืม อืม โอเค อันนี้ก็คือภาษา อันนี้มี2ภาษาไทย2 ภาษาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าเวลาแล้วแต่โซน แล้วแต่การเลือกว่าจะ 24หรือ12
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ เลือกเขตเวลา เลือกเขตเวลานี่ก็คือเราอยู่ณเขตของประเทศไหนในโลกนี้
ถูกต้องครับ
เวลาออมแสง
เหมือนโทรศัพท์เลยเราสามารถปรับโหมดออมแสงให้มันไม่รบกวนสายตาเราเวลากลางคืนแล้วแบบทำไมแสงที่จอมันกวนตาเราเราก็ตั้งออมแสงให้สองแสง
คือ อือหือ เสียง ผมขอดูเป็นอันอะไรนะเอ้ย อันนี้มีม่านเสียงด้วย เราสามารถเลื่อนม่านเสียงได้จากด้านหน้าหรือด้านหลังใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ คือตัวฟอนต์ตัวนี้รองรับในการที่จะไป modify เพิ่มใส่ power amp เพิ่มเพราะนั้น การปรับขึ้นความถี่เขารองรับอยู่แล้ว
โอ้ยนี่คิดว่าเผื่อเลยว่า
ใช่
เผื่อคนจะแต่งเครื่องเสียงเพิ่ม
เครื่องเสียงเราค่อนข้างโอเคเราเลยไม่อยากให้เปลี่ยน front เรา
อ๋อ โอเค
อัปเกรด bass box เข้าไปได้อัปเกรดลำโพง power amp เข้าไปได้
อ
แต่อยากให้คงไว้ที่หน้าจอหลัก
ืม อืม แล้วทางอีซูเองเขามีการอัปเกรดไหมอย่างเงี้ย หรือว่า
ทาง Isuzu ไม่ได้ทำครับแต่เพราะว่าจริงๆทั้งลำโพงในรถเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะแล้วมีทั้งตัว
ต้อง
surround มีทั้งอะไรซึ่งค่อนข้างครบอยู่แล้ว
อื
นะครับ
ม การปรับเยอะมากนะครับเนี่ย
ครับค่อนข้างละเอียดครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็ใช้งานง่ายเป็นภาษาไทยเลย
เออ เดี๋ยวผมชอบตรงนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับภาษาไทย เพราะบางเจ้าเนี่ยก็แบบเป็นภาษาอังกฤษเอย บางอันก็ หน่วงแต่ที่ผมกัดกดตัวเนี้ยยังไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะเท่าที่ผมลองดู
ครับ
โอเคบลูทูธอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ Wi-Fi กล้อง กล้องนี่คือกล้องถอยหลัง
ต้องถอยหลังครับใช่
ครับเราสามารถที่จะเลือกกะระยะคงที่คือล็อกเฉยๆหรือจะให้หักตามพวงมาลัยเราก็ได้
ถูกต้องครับให้มันแปรผันตามพวงมาลัยก็ได้ให้มีเส้นกะระยะก็ได้ครับ
โอเค ครับผมถัดมานะครับเรามาคุยเรื่องไฮไลท์เลย
ครับ
ระบบ ADAS สำหรับในตัว MU-X เนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยมีระบบ ADAS เหมือนกันมีอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจและปลอดภัย
โอเคอันแรกก็คือการมีการแจ้งเตือนเมื่อมีวัตถุ
ครับผม
สูงประมาณ1 เมตร ผ่านหน้ารถเรา
อ่า
นะครับก็จะมีกล้องคู่ตัวเนี้ยที่เขา
ครับผม
ช่วยจับอยู่นะครับอันแรกเตือน
ครับผม ครับ
พอเตือนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เรายังเฉยจะมีแสงไฟติดที่หน้าจอ
อืม
แดงๆขึ้นมาอันที่สองเรายังเฉยอยู่อันที่สามเขาเบรกให้เราแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้3ระบบแล้วเตือน มีไฟขึ้นที่หน้าจอ3เบรก
เบรกคือผ่านกล้องตัวนี้เลย
กล้องนี้เลยครับโดยระยะที่เราตั้งไว้ว่าระยะประมาณนี้เราตั้งให้มันห่างไว้
อ่า อือหือ
พอระยะปุ๊บเนี่ยเขาเบรกแล้ว
อืม แล้วก็ อันนี้คือตัวเตือนการชนด้านหน้าตรง
อันนี้คือด้านหน้านะครับ
ครับผมถัดมาครับอย่างนี้เราเห็น blind spot warning อยู่
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นการที่เตือนมุมอับสายตาเนาะใช่ไหมครับเวลารถวิ่งผ่านเราเขาจะกระพริบถ้าเราเปลี่ยนเลนเราเปิดไฟเลี้ยวจะมีสัญญาณเตือนเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของ Isuzu เนี่ยจะทำงานจากเรดาร์ด้านหลังที่เรามีอยู่
ครับผม
ถ้ามีรถวิ่งมาทางซ้ายทางขวาอยู่ในระยะที่ เราเปลี่ยนแล้วเกิดอันตราย
ครับ
นะครับก็จะมีไฟติดที่กระจก
อืม
ขึ้นมาสีส้มๆนะครับพอติดที่กระจกปุ๊บเรายังเปิดไฟเลี้ยว
อ๋อ ครับ
ยังเลี้ยวไปหาเขาเขาจะจากไฟที่ติดธรรมดาเนี่ยจะเป็นกระพริบแทนกระพริบกระพริบกระพริบเพื่อรู้ว่าอันตราย
กระพริบ อ๋อ โอเคเลยนะครับผมบอกว่ามีตัดกำลังด้วย อ่า
อ๋อแต่การเครื่องยนต์ก็คือในกรณีที่เราเข้าเกียร์ผิด
ครับผม
นะครับอย่างเช่นด้านหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตึกเป็นกำแพง
ครับ
แล้วเราดันไปเข้าเกียร์ดี
ครับผม
นะครับแล้วเหยียบคันเร่งด้วยความรุนแรงเข้าไปกล้องเขามองว่าข้างหน้าไปไม่ได้แล้วไม่ใช่ทาง
ครับ อืม
พอเหยียบปุ๊บเขาจะหน่วงกำลังเครื่องยนต์เลย
อืม
คือเหยียบไปก็ไม่ไป
อืม
จะหน่วงไว้เราสักครู่หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วเราก็ มาเหยียบเบรก
อ๋อทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นข่าวกันเยอะมากนะครับที่แบบว่าเอ้ยใส่เกียร์ผิดถอยหลังมาตกตึกเอยชนกำแพงเอยใช่ไหมครับ
พอทำมากขึ้นครับ ใช่ ใช่ อันนี้กล้องหน้าเขามองให้เราอยู่เหมือนมีคนนั่งข้างๆเราคอยมองอันนี้ไม่ใช่นะไปไม่ได้นะเขาก็จะตัดกำลังให้เรา
อ่า ครับผม อันนี้มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังไหมครับ
มีด้านหน้าด้านเดียว
อ๋อด้านหน้าด้านเดียวเนาะ
ซึ่งทำงานจากกล้องตัวนี้
อ๋อตัวนี้ส่วนด้านหลังก็จะมีเรดาร์ที่เป็น
นะครับ
blind spot
ด้านล่างเป็นสปอร์ตแล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยจอดอยู่ด้านหลังอีก4 ตัว
ถูกไหมครับ อ่า เซ็นเซอร์ถ้าถามว่าตอนนี้เดี๋ยวถามมาถามเรื่องเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ทั้งคันนี้มีกี่ตัวครับ
ครับ มี8ครับหน้า4 หลัง4
มี 8 อ๋อ และเห็นบอกว่าด้านหลังเนี่ยมี Rear Cross Traffic Alert ด้วยเตือนขณะถอยหลังออกใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะถ้า ปัจจุบันนะครับเวลาจอดเข้าซองเนี่ยถ้าแบบมีข้างๆมันเป็นกำแพงอีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นรถตู้ทึบที่จอดขวางอยู่
ครับ ครับผมเรามองยาก
เวลาถอยมองยากมาก
เรามองยากครับผม
ระบบนี้ปลอดภัยมาก
ครับผมเวลาเราถอยหลังไปพอมีรถมาปุ๊บความเร็วผันแปรผันปุ๊บมันมีเตือนหน้าจอเลย
นะครับ จะมีการเตือนที่หน้าจอแหละ
โอเค
นะครับมีเตือนที่หน้าจอ
อ่า
นะครับจะมีเส้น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 เตือนมีอะไรอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อโอเคเลยครับตอนนี้เราเห็นตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่ประมาณ
ครับ ครับ
3-4 ตัวรวมถึงเบรกมือไฟฟ้าระบบออโต้โฮเนาะ
ครับ
อยากให้พี่อธิบายเรื่องการใช้งานของระบบพวกนี้หน่อย
โอเคเริ่มจากตัว P นะครับตัว P คือ parking นะครับระบบที่เราช่วยจอดตัวนี้พอกดปุ๊บเนี่ยจากเสียงที่เราดังตึ๊ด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 พวกนี้ บางทีคนรำคาญ
ครับอย่างนี้
เขา อยากดูหน้าจออย่างเดียวเขารู้แล้ว
อืม
เขาไม่อยากให้มีเสียงก็กดปิดที่ตัวนี้
อ๋อ
นะครับก็จะ
อ่า
เตือนแค่ภาพอย่างเดียวจะไม่มีเสียงแล้ว
อืม
นะครับอีกตัวหนึ่งคือตัวโหมด
โอเค
Auto Start Stop
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานรถรุ่นใหม่มีทุกค่าย
อืมอืม
นะครับถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้ววันนี้เราขับรถอยู่รถทั้งวันแล้วเราไม่อยากให้ดับก็กดตัวนี้เพื่อปิดการทำงานถูกต้องครับ
ครับ กดปลดออกไป อย่างนี้ถ้าเราพูดตรงๆคือระบบตัวนี้มีช่วยให้ คุณประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยเวลาคุณติดไฟแดง
ใช่ ใช่ครับ
จากที่เราต้อง burn น้ำมันทิ้งไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะช่วยให้คุณประหยัดขณะติดไฟแดงเพราะรถจะดับแล้วแอร์กับหน้าจอทำงานเหมือนเดิม
ทำงานปกติครับเหมือนเดิม
ครับผมตอนนี้จะช่วยลด การใช้น้ำมันและมลพิษด้วย
มลพิษด้วย ใช่
นะครับแต่ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถนะครับระบบตัวนี้จะทำงานเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับเรามาต้องมาปิดเองใช่ไหมครับ
ใช่ทุกครั้งที่สตาร์ทนะครับ
ครับผม
อีกวิธีหนึ่งก็คือเวลารถติดเนี่ยเรา เลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งตัว
ครับผม
N
อ่า
เขาจะไม่ดับ
เอา
ถ้าเราคาอยู่ที่ตัว D
ตัวดี
เขาจะทำงาน
อ่า
นะครับหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักในการเหยียบเบรก
ครับผม อืม
นะครับถ้าเราเหยียบเบรกเฉพาะแค่การรถไหลน้ำหนักไม่มาก เขามองว่า รถเนี่ยหยุดแป๊บเดียวไม่นาน
ครับ
เขาก็จะไม่ดับ
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่เราลงน้ำหนักเบรกขึ้นไปเยอะ
คือยำเบรกลงไปปุ๊บ
เขามองว่ารถที่จอดนานแน่ๆก็จะมีสัญลักษณ์เตือนที่หน้าจอว่าอีกสักพักเขาจะดับนะเพราะว่าเหยียบเบรกประมาณน้ำหนักประมาณเนี้ย
อืม อ่า ครับ
เดี๋ยวเขาดับแน่ๆ
อ่า
นะ
โอเค ถัดมาตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวป้องกันลื่นไถลครับปกติจะทำงานอัตโนมัตินะครับปกติทำงานอยู่ยกเว้นที่
ครับผม ครับ
เราไม่อยากให้เขาทำงานเช่นในกรณีที่ถนนมันลื่น
อืม อ่า
มันมีหล่มเราจะต้องการกำลังเครื่องยนต์เขาไม่อยากให้เขาตัดกำลังออก
อืม
ก็กด ออฟเขาปิดเขานะครับ
ค่ะ ถูกเพราะว่าอย่างนี้เลยว่าเวลามีคำถามของผมเยอะนะเรื่องพวกนี้ว่าเอ้ย
ครับ
traction รถเนี่ยถามหน่อยถ้าติดหล่มทำยังไงผมบอกให้ปิด
ใช่
traction เขาบอกว่า
เป็นแค่ control
ปิด traction แล้วมันไปได้เหรอ
ใช่
ผมบอกว่าไปได้สิครับเพราะลองคิดสภาพเนาะตอนที่คุณเปิด traction อ่ะล้อมันหมุนฟรีใช่ไหมมันไม่มีกำลังจับไงเขาก็ตัดกำลังคุณทิ้งเพราะมันลื่นไถลตามสูตรเขาเลยแต่ถ้าคุณปิดปุ๊บล้อทั้งสองล้อที่ขับเคลื่อนอ่ะจะไปพร้อมกันเนาะนะครับถัดมาตัวนี้
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถูกต้อง ตัวนี้เป็นการลงทางชันครับก็ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กล่องเกียร์เพื่อให้การลงเขาเนี่ยมันไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เยอะไม่ต้องใช้เบรกเยอะตัดปัญหาเรื่องเบรกไหม้ไป
ครับ อ๋อ
นะครับก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นโหมดในการช่วยลงเขาที่เป็นทางชัน
อ่า ครับผม
นะครับซึ่งเขาจะมีความเร็วที่กำหนดของเขาอยู่
ครับ
นะครับ
เบรกมือไฟฟ้ากับออโต้โฮ
auto brake hold ใช่
auto brake hold ทางนี้เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถตั้งเป็นอัตโนมัติได้ไหมหรือว่ามันมาอัตโนมัติอยู่แล้วเลย
พอเบรกมือไฟฟ้าก็เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วครับจริงๆเขาเอาขึ้นเอาลงปกติ
ครับผม ครับผม
ส่วนตัวโฮเนี่ยถ้าเราต้องการเลือกใช้งานก็แค่กดเขา
อ่า
นะค
เพราะว่า Auto Hold เนี่ยจะทำงาน เหมือน Auto Start Stop ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถปุ๊บคุณก็ต้องไปกดเซตค่าเองแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับสาย
อืม
Safety Belt ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเราไม่ใส่ Safety Belt Auto Hold จะไม่ทำงานเนาะนะครับ
ไม่ทำงานเลยใช่ใช่
แล้วกลับกันถ้าคุณเปิดอยู่แต่ว่าคุณบอกว่าเอ้ยอยู่ดีเราจะลงไปซื้อของอ่ะ
ครับ
แล้วคุณปลด belt
ครับ
มันไม่ทำงาน
ถูกต้องครับ
นะครับโอเคโอเคถัดมาครับโดยรวมเลยรถคันนี้ ที่เราได้ข้อมูลกันมาก็เยอะเลยถามอีกนิดนึงครับแอร์แบ็กคันนี้กี่จุด
ครับผม ของตัว MU-X Ultimate ก็จะมี 6 ลูกครับ
ครับผม
รวมทั้งตัวม่านด้านข้างด้วยนะครับ
อ่า อ่า อย่างนี้ปลอดภัยรอบคันเลย
รอบคันครับ
ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะยังไงเพราะว่า
ครับ
Airbag เนี้ย SRS ตัวเนี้ยครอบคลุมอยู่แล้วในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นม่านเอ่ยคู่หน้าเอ่ยด้านหลังเอ่ยครบทุกที่นั่งในการใช้งาน
ใช่ ใช่ แล้วก็พร้อมระบบ ADAS ที่เราช่วยเราดูในการขับขี่
ส่วนระบบความปลอดภัยล่ะครับขั้นพื้นฐานตัวนี้มีครบทุกอย่างไหมครับ
ระบบเบรก ABS
ครับผม
การกระจายแรงงานน้ำมันเบรกตัว BA เบรกช่วยผ่อนแรงในการเบรก
อืม
ทุกอย่างมาให้ครบตัวนี้มาให้ครบตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะของ MU-X
ครบตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ
โอเค โอเคครับผมแล้วนี้นะครับเราได้ข้อมูลครบถ้วนเลยกับ MU-X นะครับตัว 1.9
ครับ
ใช่ไหมครับชื่อเต็มว่า 1.9
Ultimate ใช่
Ultimate นะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณครับพี่วันนี้เราได้ย่อยข้อมูลเยอะมากนะครับแล้วผมเชื่อว่าการที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยผมเชื่อว่าเขาดูแล้วเขาต้องใช้รถคันนี้เป็นแน่ๆนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ